สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ <coughs> นานแล้วที่แม่ปูบ่ได้โผล่หนังหน้ามาเต็มๆคลิปแบบนี้นะคะ <coughs> กำลังไปเรียน อันช่วงนี้แม่ปูบ่ค่อยมีเวลาปานใดค่ะ เพราะว่า เรียนสองที่ ที่แรกนั่นเรียนจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เรียนทุกมื้อ แล้วก็ที่ที่สองนี่คือเรียนวันจันทร์กับวันพฤหัส กะเรียนตรงที่แรกเสร็จแล้วค่อยมาเรียนที่ที่สองค่ะ แล้วก็หางานไปนำ เพราะว่าอย่างที่เรียนที่ที่สองนี่มันจะเป็นโตซอยที่แบบว่าการเขียนจดหมายสมัครงาน การเทคนิคการตอบสัมภาษณ์ เวลาเรียกถูกเรียกสัมภาษณ์จังซี่ค่ะ แล้วก็ซอยหาแบบว่า งานที่ว่างหรือว่าที่เหมาะสมกับเฮาจังซี่นะคะ ก็โอเคอยู่ เรียนอันที่ที่สองเนี่ยที่ว่าเรียนสองมื้อนี่คือเรียนหม่องเดียวกันกับแม่ยายน้อยค่ะ แต่ว่าหันคนละมื้อ อาจจะได้เจอกันคือวันจันทร์ อาจจะได้เจอกันวันจันทร์ค่ะ มื้อเดียว แต่บ่รู้ว่าได้อยู่ห้องเดียวกันบ่ค่ะ เพราะว่า จันทร์ที่แล้วแม่ปูบ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนลูกหยุด ก็เลยได้อยู่บ้านกับลูก อากาศยังคงหนาวค่ะ เบิ่งค่ะ พื้นมันจะเป็นน้ำแข็งเห็นบ่ค่ะ นี่ละลายจักหน่อยแหละเด้ค่ะ เพราะปกติมันสิเต็มพื้นตรงนี้เลยแล้วก็ย่างลำบากค่ะย่างลำบากมาก ย่างนี่จิกส้นจิกปลายนิ้วนี่ <laughs> เพราะว่า ถ้าลื่นมานี่ไม่คุ้มเลยค่ะ หลังเหลิงเดี้ยวไป กระดูกกระเดี่ยวนี้ เดี้ยงกันไป มื้อนี้ก็สุดสัปดาห์ค่ะ สุดสัปดาห์นะคะ เด็กๆไม่ต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้ตื่นสายกันได้ แต่ว่าสำหรับแม่ก็คือปกติอะค่ะ แม่ปูก็งานหลายคือเก่าค่ะงานบ้านเพราะว่าเดี๋ยวต้องซักผ้า เก็บกวาดบ้านอีก โอ้ ควันออกปากเลยเห็นปะคะ ดูนะ อันนี้ยังกะลานสเก็ตเลยนะคะ ยังกับลานสเก็ตเลยแม่ปูก็ต้องเลี่ยงหาตรงที่มันเป็นหิน ที่เขาเอาหินมาโรยแล้วอะค่ะ เดินลำบาก ช่วงนี้เด็กๆก็สบายดีกันทุกคนนะคะ บ่เจ็บบ่ไข้บ่เป็นหยังกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าช่วงหน้ายังไม่รู้ก็หวังว่าคงสิบ่มีไผเจ็บไผป่วยอีกอะค่ะ แม่ปูก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนสบายดีเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยก็อากาศก็บ่หนาวปานใดดอกค่ะ หน้าหนาวก็ได้ แต่ว่าหม่องที่น้ำท่วมนี่ก็ขอให้น้ำลดไวๆเนาะค่ะเนาะ อย่าให้มันมีมาอีก หนักหนาอยู่ค่ะน้ำท่วม จักสิไปทางใด ทางใต้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ปูขอมองพื้นก่อนเด้อค่ะ บัดทีนี้นะ เพราะว่ามันเริ่มสิเต็มถนนละ เดี๋ยวคาแต่เบิ่งกล้อง เดี๋ยวบ่เบิ่งพื้น เดี๋ยวแฟนคลับสิได้เห็นคลิปแม่ปูหงายเงิบ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะพยายามลงคลิปเด็กๆให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ